ค่ะ Weekly Report ครั้งที่ 51 นะคะ สัปดาห์ที่ 19 ถึง 23 ธันวาค่ะ สัปดาห์นี้ออกพบลูกค้าทั้งหมด 7 บริษัทนะคะ ก็จะมีของนกกระรัดนะคะ อันนี้ก็เป็นเอเจนซี่นะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นลูกค้าที่ซื้อ Database อยู่แล้วนะคะ ลูกค้าค่อนข้างสนใจมากนะคะ ปีหน้า feedback น่าจะดีค่ะ เพราะว่ามีหลาย ๆ ที่ที่ทางกระรัดทำให้นะคะ ของแอมนะคะ แอมเป็น Proud Real Estate นะคะ อันนี้ตอนแรกลูกค้าสนใจตัว Q Cellular นะคะ แต่ว่าล่าสุดที่เข้าไปพบรอบนี้ก็คือลูกค้าสนใจ Data นะคะ ก็มีงบประมาณ 600,000 บาทนะคะ ซึ่งก็ให้ติดต่อไปที่QDM เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คิดว่าน่าจะขายได้ เพราะว่างบตรงนี้เขามีอยู่แล้วนะคะ ของฝนไปทั้งหมด 5ที่นะคะ ก็คือมี Smart Land นะคะ อันนี้ก็เป็นอสังหาริมทรัพย์ feedback ปีหน้าน่าจะเป็นไปได้สูงเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเป็นลูกค้าที่เคยซื้อ Database อยู่แล้ว แล้วก็ ใช้ไม่ค่อยได้ผลนะคะ ก็เลยฝนเสนอตัว Q Cellular เพิ่มเข้าไปนะคะ ส่วนธนาแลนด์นะคะ ตอนนี้ของตัว Q Cellular ก็อยู่ในแผนเรียบร้อยแล้วนะคะ ปีหน้าน่าจะปิดการขายได้ ส่วนที่ 3 นะคะ CMC นะคะ ตัวนี้ ลูกค้าก็มีหลายโครงการด้วยกันนะคะ ก็คิดว่าน่าจะปิดได้เช่นเดียวกันนะคะ CMC กับธนาแลนด์นะคะ ที่เป็นไปได้แล้วก็ ไดอิกรุ๊ปนะคะ อันนี้เป็นของชาวญี่ปุ่นนะคะ เป็นอสังหาริมทรัพย์เหมือนกัน แต่ว่า ช่วงปีนี้จะมีการเทคโอเวอร์นะคะ ก็ปีหน้าน่าจะสรุปอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็กวินอินเตอร์เทรดนะคะ อันนี้ก็เป็นลูกค้าที่เคยใช้ SMS PR ไปนะคะ แล้วก็ feedback ไม่ค่อยดี ก็มีการที่แจ้งว่าจะไม่ซื้อแล้ว Qgoal อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าอันนี้เราก็ไปนำเสนอตัวสื่อใหม่ของเรานะคะ ตัว Q Cellular ลูกค้าก็สนใจนะคะ ตัวนี้คิดว่าน่าจะปิดการขายได้นะคะ ของฝนสัปดาห์นี้น่าจะมี 3 ที่ที่เขาเป้านะคะ น่าจะเป็นปีหน้านะคะ ในส่วนของงานตัว Q Cellular นะคะส่งของขวัญปีใหม่ซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือตอนนี้ก็พร้อมที่จะแจกให้ลูกค้าได้เลยนะคะ ส่วนเรื่องตัวของขวัญปีใหม่นะคะ ที่พี่ก๊อฟได้แจ้งพี่ตีนะคะ ตอนนี้หนิง ส่งเมลแจ้งพี่ตีเรียบร้อยแล้วนะคะ เรื่องที่ 3 นะคะ S11 Auto นะคะ ตอนนี้รอต้อม confirm อีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อความเรียบร้อยนะคะ ปีหน้าน่าจะเริ่ม present ให้ลูกค้าได้นะคะ ในส่วนของฝนนะคะที่มีค่าเดินทางค่อนข้างเยอะ อันนี้ จะเป็นนโยบายของหนิงเองนะคะที่เร่งให้ฝนออกพบลูกค้าค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าของฝนเนี่ย ยังไม่มียอด เพราะฉะนั้นหนิงก็เลยให้เร่งออกพบลูกค้า เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าเดินทางก็เลยค่อนข้างเยอะช่วงนี้นะคะ นโยบายที่ให้ออกพบเยอะเนี่ยเนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงแผนปีหน้าของลูกค้านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเข้าไปช่วงนี้นะคะก็มีโอกาสที่สื่อตัว Q Cellular มันจะเข้าไปอยู่ในแผนของปีหน้าของอย่างหลายๆคนอย่างนกเองหรือแอมเองก็ตามนะคะก็เข้าไปพบค่อนข้างเยอะนะคะเพื่อที่จะให้สื่อของเราเข้าไปอยู่ในแผนนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยอาจจะมีค่าเดินทางเยอะนิดนึงนะคะแต่ว่าไม่ต้องห่วงช่วงปีหน้า ถ้ายังไม่มียอดหรือยังไงเนี่ยก็คือหนิงก็จะมีมาตรการต่างๆที่เตรียมไว้นะคะเพื่อที่ จะได้ จัดการนะคะกับคนที่ไม่มียอดนะคะอันนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ ส่วนแนวโน้มของปีหน้านะคะก็เป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะเพราะว่า จากที่คุยกับน้องๆแล้วเนี่ยนะคะปัญหาที่ลูกค้าที่เราเข้าไปพบเนี่ยก็จะเป็นเรื่อง Data นะคะเพราะฉะนั้นพอเราไปนำเสนอสื่อตัวใหม่ตัว Q Cellular เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งแล้วก็เป็น reference จากที่ที่อื่นด้วยที่ลูกค้าเห็นนะคะ ลูกค้าสนใจค่อนข้างเยอะนะคะเพราะฉะนั้นปีหน้าหนิงมั่นใจนะคะว่าตัวสื่อตัว Q Cellular เนี่ยจะทำยอดให้กับบริษัทได้ค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็ผลตอบรับดีแน่นอนนะคะ ส่วนเรื่องของพี่ชัดตอนนี้หนิงยังโทรหาพี่ชัดยังไม่ติดนะคะหนิงคิดว่าพี่ชัดน่าจะยุ่งจริงๆถ้าพี่ชัดมากรุงเทพหนิงอยากจะ คุยกับแกเลยนะคะแต่ไม่แน่ใจว่าจะเข้ามาวันไหนเดี๋ยวลองสอบถามดูนะคะเพราะว่าถ้าคุยกันทางโทรศัพท์หนิงคิดว่าน่าจะไม่ได้เนื้อเท่าไหร่นะคะก็อยากปรึกษาพี่ชัด นั่งประชุมคุยกันเลยนะคะก็ต้องดูโอกาสว่าจะได้เจอพี่ชัดเมื่อไหร่นะคะ ส่วน ยอดขายนะคะของเดือนธันวาคมนะคะก็ อยู่ที่ 495,000 บาทนะคะซึ่ง ยอดขายตัวไตรมาสที่4ไตรมาสสุดท้ายก็คือ 1,452,000 บาทนะคะตัวนี้วีคหน้านะคะตัว ยอดขายของ Q Cellular ปี59นะคะหนิงจะสรุปให้พี่กอบอีกทีสัปดาห์หน้านะคะเพื่อที่จะได้รู้ว่ายอดที่ขายทั้งหมดเนี่ยยอดเท่าไหร่แล้วก็เก็บเงินไปได้เท่าไหร่แล้วนะคะพอดี ต้องรอต้าสรุปอีกรอบหนึ่งนะคะสัปดาห์หน้าน่าจะหมดแล้วนะคะเรื่องเก็บเช็ค ค่ะแล้วก็เดี๋ยววีคหน้าหนิงสรุปยอดขายให้พี่กอบอีกทีหนึ่งนะคะขอบคุณค่ะ